3 2
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่ม3นะครับว่าด้วยเรื่องประชาธิปไตยนะครับโดยกลุ่มพวกเรามีสโลแกนเป็นใจกลางในการคิดพันธกิจต่างๆนะครับโดยมีสโลแกนว่า เสริมสร้างประชาธิปไตยเพื่ออนาคตที่ก้าวไกลแห่ง เพื่ออนาคตแห่งสังคมที่ก้าวไกลครับผม
ซึ่งประชาธิปไตยที่เราคิดออกมาแบ่งเป็น2หัวข้อคือรณรงค์เสริมสร้างความแข็งแกร่งของประชาธิปไตยและเสริมสร้างประชาธิปไตยภายในโรงเรียนโดย การให้ความหมายข้อดีข้อเสียและผลที่ตามมาของประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งหัวข้อของรณรงค์เสริมสร้างความแข็งแกร่งของประชาธิปไตยนั้นเราได้แบ่งออกมาเป็นวิเคราะห์ข่าวเกี่ยวกับประชาธิปไตยในชีวิตประจำวัน ซึ่งสิ่งที่เราคิดไว้คือกิจกรรมในตอนเช้าหน้าเสาธงนั้นเราก็จะมีการให้แต่ละห้องในแต่ละอาทิตย์ก็จะเป็นอาทิตย์ละครั้ง ในแต่ละห้องก็จะนำข่าวของตัวเองออกมาแล้วก็จะให้มีการ ให้นักเรียนห้องอื่นๆนั้นได้เกิดการวิเคราะห์ว่าข่าวนี้มีความเป็นประชาธิปไตยอย่างไร เราวิเคราะห์ออกมาว่าทำไมเกิดผล อย่างไร และ มีการรณรงค์จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการใช้ประชาธิปไตยที่ถูกต้อง มีการจัดบอร์ด มีการอาจจะมีการเดินขบวนประมาณนี้ค่ะ
ครับสำหรับการเสริมสร้างประชาธิปไตยภายในโรงเรียนนะครับโดยการให้ความหมายข้อดีข้อเสียและผลที่ตามมาของประชาธิปไตยโดยเราแบ่งกิจกรรมที่จะ พัฒนาโรงเรียนของเราออกเป็น3กิจกรรมด้วยกันนะครับคือ 1. การให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นแบบประชาธิปไตยในกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนนะครับ สำหรับกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจะจัดตั้งขึ้นในแต่ละครั้งนั้นอาจจะ นำมาบอกนักเรียนตอนเช้าก่อนที่จะจัดกิจกรรมในวันนั้นๆเพื่อให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นกันว่าสมควรหรือไม่ไม่สมควรหรือไม่หรือมีสิ่งใดที่จะเสนอแนะหรือว่าตัดทอนลงในกิจกรรมนั้นๆนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมที่2นะครับที่เราจะช่วยพัฒนาโรงเรียนทางด้านประชาธิปไตยก็คือการจัดตั้งชุมนุมเกี่ยวกับประชาธิปไตยนะครับเพื่อสร้างพื้นฐานความรู้แก่นักเรียน โดยชุมนุมที่เราจะจัดตั้งอาจจะขอร้องคุณครูสักหนึ่งท่านนะครับเพื่อจัดตั้งชุมนุมนี้ขึ้นโดยการให้นักเรียนภายในชุมนุมนะครับได้ เรียนรู้เกี่ยวกับ ประชาธิปไตยที่ถูกต้องข้อดีของประชาธิปไตยและข้อเสียของประชาธิปไตย แล้วก็อาจจะสอนหรือรณรงค์ให้นักเรียน เสริมสร้างปรับปรุงประชาธิปไตยภายในโรงเรียนของเราให้แข็งแกร่งขึ้นครับ และสำหรับกิจกรรมสุดท้ายของกลุ่มเราที่จะทำนะครับ คือให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยผ่านเสียงตามสายของโรงเรียน ในตอนเช้าอาจจะตอนเช้าอาทิตย์ละครั้งนะครับ เราอาจจะหาข่าวหรือหัวข้อในเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยมาให้ความรู้เพื่อนๆในเวลาว่างๆ อย่างเช่นตอนเช้าอาจจะเปิดเพลง เหงาๆฟังจนเคลิ้มหลับไปบ้าง อันนี้อาจจะมีประชาธิปไตยพูดเป็นข่าวขึ้นมาเพื่อเตือนใจพวกเราให้เสริมสร้างประชาธิปไตยให้แก่ประเทศชาติและสังคมให้น่าอยู่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ